ธนาคารธอส.นะครับเอาใจคนรักการออมกับเงินฝากออมทรัพย์ GHB Welfare Saving ให้ผลตอบแทนในอัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.85% ต่อปีนะครับสำหรับผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับธอส.หรือสมาชิกของสภาหรือสมาคมวิชาชีพที่เข้าร่วมโครงการ Right Begin with GHB นะครับตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและกลุ่มลูกค้าที่ได้รับเกียรติบัตรจากกองทุนให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมกับแคมเปญเงินฝากนี้ได้นะครับเป็นการส่งเสริมการออมดอกเบี้ยสูงฝากถอนไม่จำกัดรับดอกเบี้ยแบบรายเดือนนะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าระยะเวลาโครงการจะสิ้นสุดลงเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์ GHB Welfare นะครับ Welfare Saving กันดีกว่านะครับ บัญชีเงินฝากนี้นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 500 บาทนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากจะเป็นในรูปแบบนี้คือวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน10 ล้านบาทได้รับดอกเบี้ย 1.85% ต่อปีวงเงินฝากคงเหลือมากกว่า 10 ล้านบาทได้รับอัตราดอกเบี้ย 1% ต่อปีรวมทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากณขณะนั้นจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากแบบรายเดือนโดยเจ้าของบัญชีเงินฝาก GHB Welfare นะครับ Saving กับบัญชีคู่โอนต้องเป็นบัญชีเดียวกันนั่นเองนะครับธนาคารจะคำนวณดอกเบี้ยเงินฝากตามจำนวนเงินฝากคงเหลือณสิ้นวันและจ่ายดอกเบี้ยเงินฝากทุกวันที่ 15 ของเดือนโดยอัตราดอกเบี้ยเงินฝากเข้าบัญชีคู่โอนที่เป็นบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ที่มีสมุดคู่ฝากเท่านั้นที่ได้ผูกเอาไว้ในตอนเปิดบัญชีนั่นแหละ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะครับเป็นการเปิดบัญชีใหม่เฉพาะผู้ปฏิบัติงานนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งในหน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยกับ ธนาคารธอส.หรือสมาชิกของสภาสมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Like Begin With GHB นะครับตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลและกลุ่มลูกค้าที่รับมอบเกียรติบัตรจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับกลุ่มที่ 1 สามารถหักบัญชีเงินฝากนะครับ Direct Debit เพื่อชำระค่าสาธารณูปโภคชำระเงินกู้ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถทำธุรกรรมผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของทางธนาคารสามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่นๆการรับเงินฝาก การรับเงินรางวัลนะครับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลาก ออมทรัพย์ธอส.ได้นะครับ และแล้วก็ได้รับ ATM และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในช่วงปีแรก ตัวแคมเปญนี้คาดว่าจะเปิดนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือโครงการสิ้นสุดระยะเวลาก่อนนั่นเอง เอกสารประกอบทางบัญชีนะครับ เอกสารแสดงการเป็นผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานที่ เข้าร่วมโครงการนะครับสวัสดิการสินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เอกสารแสดงเป็นสมาชิกของสภา สมาคมที่เข้าร่วมโครงการ Life Begin with GHB เอกสารแสดงการเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาล กิตติบัตรจากกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารธอส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์มาณที่นี้ ใครสงสัยประเด็นไหนโทรสอบถาม 026459000 ได้เลยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ